วูดดี้หลังได้คุยกับท่านอ้นเรียกได้ว่าหนุ่มเมืองจันทร์แขกรับเชิญรายการ Woody FM หลังโดนถามว่าไปเจอ ท่านอ้นท่านชายวัชเรศรวิวัชรวงศ์โดยวูดดี้ระบุว่าพอดีได้มีโอกาสได้ไปกินที่ร้านรอยัลโอชบังเอิญเจอท่านกินข้าวกับเพื่อน แล้วเพื่อนของท่านก็เป็นเพื่อนของผมเพื่อนก็เลยแนะนำให้รู้จักท่านก็เหมือนว่ารู้จักเราก็เลยได้นั่งคุยกัน อันดับแรกในหัวคือกลับมาเมืองไทยทำไมความตั้งใจคืออะไรแต่เราไม่ได้ถามไปแบบนั้นเราก็เลยถามว่าเป็นยังไงบ้างเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยไม่ได้มาเมืองไทยมา20 กว่าปีแล้ว คิดถึงเมืองไทยมากก็พูดเหมือนออกสื่อทั่วไปท่านอยากลองไปขึ้นรถไฟฟ้า BTS ท่านอยากกินผัดไทยท่านอยากรู้ว่าเจ๊ไฝร่อยไหมท่านแฮปปี้มาก ไปไหนก็ตามเห็นถึงพลังงานความน่ารักของคนไทยท่านไม่รู้ว่ากลับมาแล้วเขาจะให้การต้อนรับไหมท่านรู้สึกแฮปปี้มากในการกลับมาครั้งนี้ด้วยความที่ผมไม่เคยอ่านประวัติเขาเลยรู้แค่ว่าเขาอยู่ที่นิวยอร์กเป็นทนายความว่าความคดีที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควร ด้วยความที่ผมเป็นคนนิวยอร์กเหมือนกันก็เหมือน New Yorker สองคนมาเจอกันแล้วแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเป็นคนนิวยอร์ก การที่อยู่นิวยอร์กมันต้องช่วยตัวเองมันต้องสู้มันไม่ใช่เมืองที่อยู่ง่ายจากนั้นผมก็ถามท่านว่ามีแฟนไหมท่านก็บอกไม่ สเปคก็คือขอให้เป็นคนน่ารักแต่สุดท้ายเขาบอกว่าอยากแต่งงานกับผู้หญิงไทยชอบคนที่มีทัศนคติดีแล้วก็พูดต่ออีกว่ายังหาไม่เจอวูดดี้ก็ถามต่อแล้วจะยังไงจะอยู่นานไหมท่านบอกว่าจริงๆการกลับมาในครั้งนี้ก็อยากจะกลับมาเที่ยวอยากกลับมาเมืองไทยมากเพราะรู้สึกว่าคิดถึงแล้วเรามาหลายปีมากเราคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจมาก เราคุยกันในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของโลกว่าสมัยนี้โลกมันเปลี่ยนเร็วมาก แล้วเราต้องทันโลกเราต้องมีความคิดที่ก้าวหน้ามีความชัดเจนเพราะทุกวันนี้ถ้าเราใช้ชีวิตไปโดยที่เราไม่ชัดเจนว่าเราจะทำอะไรบทสนทนามันค่อนข้างที่จะลึกซึ้งพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตเสียมากกว่า